สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำของแม่ใหญ่ไฝทองย่องใยปลอดภัยไร้กังวลคนประหยัดสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ช่อง YouTube ไฝทองชาแนลพี่น้องแฟนเพจแม่ใหญ่ไฝสุผู้สุคนค่ะเมื่อนี้ยายไฝสิมาเว้าเรื่องข่าวดีสู่พี่น้องเฮาฟังนะคะวังหันไลฟ์สด ว่าสิไลฟ์สดทักทายพี่น้องพอดีอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนไหลเน็ตมีปัญหามันติดมันขัดไหลก็เลยใจหายแหมค่ะ <laughs> มาเฮ็ดเป็นคลิปดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเป็นคลิปเว้าเรื่องความเคลื่อนไหวสู่พี่น้องเฮาฟัง นะคะคลิปสั้นๆมื้อนี้ยายไฝก็มีลูกค้านวดหลายคนพอสมควรอยู่ค่ะแต่ว่าสิมาเว้ามาแนะนำสู่พี่น้องฟังก่อนนะคะ เมื่อวานนี้ทางเพจหมอลำนำวิหคเพิ่นออกมาประกาศรับสมัครสมาชิกร่วมงานหลายตำแหน่งนะคะจำนวนมากนะคะเพิ่นเพิ่นโพสต์ทางเพจแล้วก็สมาชิกก็ร่วมกันแชร์นะคะแชร์ออกไปหน้าเฟซไผหน้าเฟซมันนะคะแล้วก็สิมีลูกๆน้องๆเขามาคอมเมนต์เขามาสมัครหลายค่ะ แล้วบัดนี้ ที่สำคัญที่ยายไฝอยากเว้าก็คือสิมีเอ่อลูกๆอยากมาร่วมงานกับหมอลำนำวิหคเนี่ยทักแชทเข้ามาสมัครผ่านแม่ไฝบ่ว่าสิเป็นว่าสมัครตลกแน่แม่สมัครแดนเซอร์แน่แม่สมัครนักร้องแน่แม่อันนี้อย่าอย่าสามารถสมัครทางเฟซแม่ไฝเด้อค่ะเด้อแต่ว่าแม่ไฝขอแนะนำนะคะ ผู้ใดทักแชทมาก็ขอบคุณหลายๆแต่ว่าก็ แนะนำไปนะคะให้คำแนะนำได้แต่ว่าสมัครผ่านเฟซแม่ไฝบ่ได้นะคะให้เข้าไปกดติดตามเพจ เพจหมอลำนามวิหคพิมพ์คำว่าหมอลำนามวิหคเออมันก็จะเห็นเพจขึ้นมานะคะมีหน้าปก หมอลำนามวิหคนั่นแหละค่ะแล้วก็ กดถูกใจแล้วก็จะมีโพสต์เกี่ยวกับการสมัครมีลิงก์แปะไว้นะคะแอดไลน์ไปแล้วก็ไปสมัครทางเพจเพิ่นเด้อค่ะเด้อ บ่ต้องมาสมัครผ่าน Facebook แม่ไฝนะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของผู้จัดการนะคะเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อและก็สมัครได้คือเบอร์ นะคะ ศูนย์ หก ห้า สาม ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หก ห้า สาม ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก แปดเด้อค่ะเด้อ เอาย้ำอีกทีนึงค่ะศูนย์ หก ห้า สาม ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก แปดหรือแอดไลน์ไปที่แอดหมอลำนามวิหคเจ็ดแปดเก้าแอดหมอลำนามวิหคเจ็ดแปดเก้าเป็นภาษาอังกฤษ นะคะหรือเข้าไปติดตามเพจเพิ่นสิมีลิงก์แปะไว้นะคะกดไปที่ลิงก์นะคะ แล้วก็เฮ็ดตามขั้นตอนค่ะ คันผู้ใดแชทมาสมัครนำแม่ไฝนี่แม่ไฝบ่รับนะคะเพราะว่ามันบ่แม่นหน้าที่ของแม่ไฝมันเป็นหน้าที่ไผหน้าที่มันแล้วช่วงนี้แม่ไฝก็ยุ่งกับลูกค้านวดพอสมควรอยู่จังซี่นะคะอาจสิตอบช้าอาจสิบ่มีเวลาได้ตอบ นะคะก็สิว่าแม่ไฝคือยิงแท้ถามไปก็บ่ตอบจังซั่นจังซี่บัดสิว่าช่วงนี้แม่ไฝติดธุระแม่ไฝมีลูกค้านวดนะคะมื้อละ หก เจ็ด คนนะคะ ก็เลยสิบ่ค่อยมีเวลาได้มาเว้านำแต่ว่าสิขอแนะนำผ่านคลิปนี้ก็แล้วกันว่าให้ไปสมัครที่เพจ แฟนเพจของหมอลำนามวิหคนะคะหรือโทรไปที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สาม ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก แปด งานฤดูกาลหน้ายังเหลือหลายแล้วก็งานที่ค้างไว้จากฤดูกาลนี้ก็เลื่อนไปเป็นฤดูกาลหน้าแล้วก็งานที่จองข้ามปีรับรองว่ามีหลายแท้แน่นอนนะคะบ่ดราม่านะคะบ่เว้าหลายนะคะสำหรับซุมที่เข้ามาดราม่าก็แล้วแต่เพิ่นนะคะเพราะว่านานาจิตตังสังขารปรุงแต่งห้ามคน สิเว้าห้ามคนสิซาห้ามคนสิลือมันห้ามกันบ่ได้ดอกค่ะเพิ่นว่าห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามคนจุดๆๆมันห้ามบ่ได้นะคะใจไผใจมันมักไผมักมันนะคะคนเฮามักบ่คือกันความคิดของแต่ละคนก็บ่คือกัน นะคะบังคับกันบ่ได้ มีคนฮักก็ต้องมีคนซัง มีคนซังก็ต้องมีคนฮักนะคะพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณที่ติดตามทั้งแฟนเพจขอบคุณที่ติดตามทั้งช่อง YouTube ขอบคุณนะคะยอด Subscribe ที่เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันถึงแม้ว่าจะเพิ่มขึ้นวันละไม่มากแต่ก็ภูมิใจและก็ดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณน้องๆที่ให้ความสนใจแชทมาสมัครผ่านทางแม่ไฝแม่ไฝแนะนำไปแล้วเด้อค่ะเด้อขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านค่ะขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญสมหวังสมปรารถนาค่ะบ๊ายบาย